โอ้ยวิวสวยมาก สวัสดีค่ะ อยู่กับจานนะคะกับที่นี่ Travel 101 บางวันเที่ยว บางวันก็ไม่เที่ยวค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ดอยช้างค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ เราก็เดินทางกันมาที่ดอยช้างจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ หลายๆคนได้ยินชื่อดอยช้างแล้วเนี่ยก็อาจจะคิดถึงกาแฟ แหล่งปลูกกาแฟชั้นเยี่ยมของเมืองไทยนะคะ แต่ว่าในทริปนี้เนี่ยนอกจากเราจะพาเพื่อนนะมาชิมกาแฟมาเที่ยวกันแล้วนะคะจ๋ายังจะพาเพื่อนนะคะไปชมโฮมสเตย์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งโฮมสเตย์ที่เราจะได้นอนกันท่ามกลางไร่กาแฟนะคะ และที่สำคัญโฮมสเตย์นี้นะคะ มีเพียงแค่ห้องเดียวเท่านั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ จะน่าสนใจลึกลับและก็สนุกกันขนาดไหน ติดตามกันได้ในทริปนี้ของเรานะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่พักของเราบนดอยช้างเรียบร้อยแล้วค่ะ และวันนี้นะคะเราจะพักกันที่นี่กับ Alio Slow Bar and Farm นั่นเองค่ะ มีโซนนั่งจิบกาแฟชมวิวดอยช้างเก๋ๆนะคะ เยี่ยมเลย ที่นี่เขาบอกว่าเป็น slow bar นะคะ เพื่อนก็จะเป็น feel กาแฟดริปหรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันกับจ๋าแล้วกันค่ะ ตอนนี้เราก็จะดื่มกาแฟนะคะ จากเมล็ดกาแฟที่มาจากสวนกาแฟที่นี่ ซึ่งคืนนี้เราก็จะนอนพักในสวนกาแฟแห่งนี้ด้วยนะคะแหม่ ครบเครื่องจบที่นี่ที่เดียวจริงๆค่ะ เรามาที่จุดชมวิวของที่นี่กันค่ะ ว้าว ลมเย็นมาก จากจุดนี้นะคะ ก็โอ้โหเนี่ยแหละภูเขานะคะ หลากหลายลูกสุด ลูกหูลูกตาเลยไกล เหมือนเราอยู่กลางป่ากลางเขาจริงๆเลยเนาะ ตรงมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถมานั่งชมวิวแล้วก็ดื่มกาแฟกันได้ค่ะ ตรงนั้นก็เป็นจุดชมวิวหนึ่งนะคะแม่ private จริงๆ ถ้าเช้าๆเนาะไปนั่งชมหมอกสวยๆที่นู่น น่าจะฟินมากๆนะคะ
แล้วเรานอนไหนครับ
ยังไม่รู้ สักที่กลางไร่กาแฟด้านล่างนี้นะคะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น สวนกาแฟนะคะของที่นี่ค่ะ คิดว่าที่พักของเราน่าจะอยู่ตรงนู้นน่ะ อยู่ในสวนกาแฟของเขาอ่ะ เห็นว่าแวบตรงนู้น <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตรงนั้นใช่ที่พักของเราหรือเปล่านะคะ ที่เขาเคลมไว้ว่ามีหลังเดียว หลังแรก แล้วก็ห้องเดียว เฮ้ย <laughs> จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูที่พักของเรากันค่ะ เมล็ดกาแฟ
อาหารนี่อยากกินกี่โมงพี่
กี่โมงดี
สัก 5:30ก็ได้ครับ
เย็นๆก็ได้ 5:30เลยเหรอพี่
เอาเย็นๆก็ได้ครับ
เช้าไปนะ
<laughs>
ทุ่มหนึ่งก็ได้
ครับ ครับ
ได้ค่ะได้
ครับผมพี่ตามสบายเลยนะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องกันค่ะ อันนี้เป็นโซนระเบียงนะคะ หน้าห้องพัก แล้วก็โอ้โห เทควิวไปเลย สุดๆ เดี๋ยวเรามาดูในโซนห้องพักกันก่อน นี่ ว้าว เป็นกระท่อมไม้ไผ่นะคะ กลางสวนกาแฟ นี่ก็เป็นเตียง เข้าทางไหนอ่ะ หรือว่าต้องมุดมุ้งเข้าไป ค่ะ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนกันตรงนี้นะคะ แล้วก็มีมุ้งเรียบร้อย หวังว่าคืนนี้เราก็จะไม่โดนยุงกัดเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูโซนห้องน้ำกันบ้างค่ะ เนี่ย เฮ้ย เก๋อะดูห้องน้ำกันหน่อย นี่ ห้องน้ำแบบ วิวหลักล้านน่ะ คิดดู นั่งห้องน้ำแล้วก็ชมวิวไป โอ้ย ฟินเวอร์ ก็สะดวกสบายนะคะ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรด้วย ก็ไม่ต้องห่วงนะ สมมติว่าใครที่แบบขี้หนาวอย่างเงี้ย จะบอกว่า เอ้ย ไม่มีน้ำอุ่นไม่อาบน้ำอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น <laughs> ที่เห็นอันนี้นะคะ ไม่ใช่ผ้าม่านนะ อันนี้ คือประตูห้องน้ำค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลย เปิดแบบนี้เลย หรือใครจะแบบว่าไม่อยากปิดนะ อาบน้ำแบบ outdoor <laughs> ก็เปิดได้เลยนะคะ แม่ สุดยอด นี่แหละค่ะ คือโฮมสเตย์นะคะของเราที่อยู่กลางสวนกาแฟนะคะ เป็นโฮมสเตย์ที่แบบว่าค่อนข้างลึกลับนะ อยู่ในสวนกาแฟแล้วก็มีหลังเดียว มีห้องเดียว น่าสนใจแบบนี้ที่ Alio Farm นั่นเองค่ะ
ลองเข้าห้องน้ำให้ดูหน่อย
ต้องเข้าโชว์ด้วยเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าตามมา น่ะ แอบดู แอบดู <laughs> ไม่เอาแล้ว และแน่นอนนะคะ ทีเด็ดของที่นี่ก็คือจุดชมวิวสวยๆนะคะ ตรงระเบียงบ้านพักตรงนี้ค่ะ
ผมไม่คิดในมุมธุรกิจด้วยแหละ ผมก็กลับมาจากเชียงใหม่
ค่ะ อ๋อ
อยู่ร้านอาขามามาก่อน แล้วกลับมาค่อยๆ ทำกาแฟ ต่อยอดในสิ่งที่พ่อกับแม่มีในแบบที่ผมเข้าใจ ก็เลย คิดในมุมที่ต่อยอดเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนกันนี่แหละครับก็เลยไม่ได้คิดในมุมธุรกิจเท่าไหร่
อืม
ผมก็เลยแค่คิดว่าเราทำสิ่งที่เราชอบแล้วให้คนที่มาเนี่ยตอบสนองเรา ไม่ใช่เราไปตอบสนองเขา
ค่ะ อืม
ก็เลยมีแค่กาแฟ ถ้าไม่ใช่กาแฟก็มีแค่ชาพีเนี่ย
อา ค่ะและตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ6โมงเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆเรากำลังมานั่งชมวิวนะคะชมพระอาทิตย์ตกดินด้านหน้านี้ค่ะสวยงามมากๆเลยตอนนี้ท้องฟ้าก็โอ้โหมีหลากสีเลยทีเดียวนะคะพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะนอกจากจะชมวิวแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มารอทานอาหารเย็นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโฮมสเตย์ที่นี่นะคะจะเตรียมอาหารอะไรอร่อยๆมาให้เราทานกันเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาทานอาหารเย็นกันนะคะอยู่ตรงบริเวณระเบียงด้านบนที่จุดชมวิวนั่นเองค่ะ ค่ะและนี่คืออาหารเย็นของเราในวันนี้นะคะนี่เลย ผัดผัก คล้ายๆผักกาดเขียวผัดเนี้ยนะแล้วก็นี่เป็น ผัดน่าจะเป็นฟักทองอะไรสักอย่างนะผัดไข่ ส่วนเมนูนี้นะคะจะคล้ายๆกับ ต้มข่าไก่แต่มันแปลกตรงที่เขาใส่ไข่ด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ ต้มข่าไก่ใส่ไข่นี่ ส่วนเมนูนี้นะจ๋าว่ามันน่าจะเป็นอาหารท้องถิ่นของที่นี่นะคะก็เมื่อกี้ชิมแล้วมันคล้ายๆกับ ถั่วเน่านะเพื่อนๆแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใส่พริกอะไรนะคะทานได้สามารถทานได้ทานคู่กับแคบหมูก็เหมาะเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคืนนี้คงต้องขอตัวไปพักก่อนนะคะและพรุ่งนี้เช้าจ๋าจะพาเพื่อนๆนะคะไปชมวิวสวยๆที่จุดชมวิวของดอยช้างกันค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ยังไม่ตื่น
ค่ะเมื่อคืนก็โอ้โฮหลับสบายเลยนะคะเพราะว่าอากาศเย็นคือมันเย็นแบบค่อนข้างไปทางหนาวอะนะแต่ว่าทำให้เราแบบว่าก็หลับปุ๋ยไปเลยนะคะและเช้านี้ตื่นขึ้นมาก็โอ้โฮลมแรงและที่สำคัญอากาศก็เย็นค่ะสบายมากๆ ทานอาหารเช้ากันค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากมาพักผ่อนสบายๆแบบนี้กับโฮมสเตย์ลึกลับที่มีเพียงแค่ห้องเดียวนะคะเขาอยู่ที่ดอยช้างนั่นเองค่ะราคาก็อยู่ที่ถ้า2คนก็คือ 2,000 บาทนะคะแต่ว่าถ้าคนเดียวก็คือห้องละ 1,500 บาทนั่นเองค่ะแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบความพิเศษความเป็น private อะไรที่แบบว่าอินดี้อินดี้หน่อยต้องมาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเช้านี้จะพาเพื่อนๆนะคะไปชมจุดชมวิวสวยๆของดอยช้างกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดสวยของดอยช้างนั่นเองค่ะจุดนี้เป็นจุดที่มีชื่อยาวมากเลยนะชื่อว่าจุดชมวิวกิโลเมตรที่5+475นั่นเองค่ะต้องท่องเลขนี้ไว้ในใจนะคะแล้วก็แวะมาชมวิวสวยๆกันค่ะ ว้าว ดูวิวเขาซะก่อน โอ้ มองไปทางไหนก็มีแต่เขาค่ะเพื่อนๆค่ะ สุดยอด ค่ะเดี๋ยวเราไปจุดชมวิวจุดต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะและด้านหลังจ๋านะคะก็คือเขื่อนแม่สวยนั่นเองค่ะจุดนี้นะคะเพื่อนๆสามารถแวะมาชมวิวสวยๆของเขื่อนแม่สวยกันได้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะก็จะเป็นเขื่อนที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาค่ะ ว้าว สวยมากๆ มองจากตรงนี้ว่าสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกจุดหนึ่งด้านหน้าค่ะ ค่ะ และบริเวณนี้นะคะก็คือจุดชมวิวหลักของจุดชมวิวเขื่อนแม่สวยนั่นเองค่ะ ตรงแถวนี้เขาก็จะมีลานจอดรถนะคะ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาจอดแวะชมวิวสวยๆของเขื่อนแม่สวยกันค่ะ สวยมากเลยค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทยอยมาชมวิวถ่ายรูปสวยๆกันตรงนี้นะคะ ใครมาถึงที่นี่แล้วก็อย่าลืมแวะมาชมวิวด้วยค่ะ ค่ะ และนี่คือทริปดอยช้างของเราในครั้งนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยค่ะ เพื่ออัปเดตที่เที่ยวกับจ๋าและ Travel 101 บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวนั่นเองค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขึ้นได้ไหมอ่ะ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่ะ โอ้ยวิวสวยมาก